ไพ่ Pick a card หัวข้อ สิ่งที่ใจเขาอยากบอกคุณในตอนนี้ เลือกกองไพ่ที่ใช่หรือคลิปที่ชอบสำหรับคุณครับผม คำทำนายของไพ่กองที่หนึ่งความหมายมีดังนี้ ไพ่บ่งชี้ว่าสิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้คือความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อคุณความรู้สึกชื่นชมเห็นคุณค่าหรือขอบคุณในตัวคุณและสิ่งที่คุณเป็น ครับคำอธิบายแบบละเอียด ในตอนนี้ เขา คนที่คุณนึกถึงกำลังมีความรู้สึกเชิงบวกต่อคุณอย่างเงียบๆครับ อาจจะเป็นความรู้สึกชื่นชมในด้านใดด้านหนึ่งของคุณ เช่นความสามารถความมีน้ำใจความคิดดีๆ การกระทำบางอย่างที่คุณได้ทำเพื่อเขา หรือแม้กระทั่งบุคลิก และพลังงานบวกที่คุณมีอยู่ในตัวสิ่งเหล่านี้ได้สร้างความประทับใจ และทำให้เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ ครับ สิ่งที่ใจเขาอยากบอกคุณจริงๆ ในตอนนี้คือ ฉันเห็นคุณค่านะ หรือ ฉันรู้สึกดีที่คุณอยู่ตรงนี้ หรือขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณได้ทำครับแม้ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้สื่อสารออกมาตรงๆด้วยคำพูด แต่ภายในใจของเขากำลังรับรู้และชื่นชมในตัวคุณอยู่ครับความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์และจริงใจสะท้อนให้เห็นว่าคุณมีความหมายที่ดีต่อเขาในแบบที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนครับ เปรียบเทียบสิ่งต่างๆ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เปรียบเหมือนกับการได้เห็นไม้ที่สวยงามและแข็งแรงท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่อาจจะไม่ได้ดีที่สุดคนที่เห็นดอกไม้นั้น จะรู้สึกชื่นชมในความงดงาม และความสามารถของมันที่จะเติบโตและเบ่งบานได้นั่นคือความรู้สึกชื่นชมในตัวคุณที่เขาเห็น ลองนึกถึงคนที่ได้รับความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ในยามที่ลำบาก แม้จะเป็นความช่วยเหลือที่ไม่ใหญ่โต แต่สำหรับเขาแล้วมันมีคุณค่าทางใจมหาศาล และทำให้เขารู้สึกขอบคุณผู้ให้มากๆ นั่นคือความรู้สึกขอบคุณที่คุณอาจจะได้รับจากเขา คล้ายกับการได้เจอโอเอซิสกลางทะเลทรายที่แห้งแล้งโอเอซิสนั้นให้ความสดชื่น และเป็นที่พักพิงที่สำคัญคุณก็อาจเป็นเหมือนโอเอซิสในชีวิตของเขาที่นำพาความรู้สึกดีๆ ความสบายใจ หรือเป็นแรงสนับสนุนบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้น ดังนั้นสิ่งที่ใจ เขาอยากบอกคุณในตอนนี้คือการที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ และรู้สึกชื่นชมในสิ่งดีๆ ที่คุณมีครับเป็นข้อความที่บอกว่าคุณมีความสำคัญในโลกของเขาในแบบที่คุณอาจไม่เคยคาดคิดครับ คำทำนายของไพ่กองที่สองความหมายมีดังนี้ ไพ่บ่งชี้ว่าสิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้คือความรู้สึกลังเลไม่แน่ใจ หรือยังคงยับยั้งชั่งใจบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา ครับคำอธิบายแบบละเอียด ในตอนนี้ เขา คนที่คุณนึกถึงกำลังมีความรู้สึกบางอย่างที่ยังไม่นิ่งหรือยังไม่ได้ข้อสรุปภายในใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณหรือเรื่องราวที่เชื่อมโยงถึงกันครับอาจจะมีบางปัจจัยที่ทำให้เขายังไม่กล้าที่จะแสดงออกอย่างเต็มที่ไม่กล้าที่จะพูดความรู้สึกจริงๆหรือยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจก้าวไปข้างหน้าอย่างชัดเจนในตอนนี้ครับความรู้สึกลังเลนี้อาจเกิดจากหลายสาเหตุเช่นเขากำลังพิจารณาอย่างรอบคอบถึงผลที่จะตามมาเขายังมีความกังวลหรือความกลัวบางอย่างซ่อนอยู่ มีปัจจัยภายนอกที่ทำให้เขายังไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้ในตอนนี้หรือเขายังต้องการเวลาอีกสักพักในการทำความเข้าใจความรู้สึกหรือสถานการณ์ทั้งหมดครับ สิ่งที่ใจเขาอยากบอกคุณจริงๆในตอนนี้อาจจะเป็นฉันยังไม่แน่ใจหรือฉันกำลังคิดอยู่หรือฉันยังไม่พร้อมที่จะพูดทำสิ่งนั้นในตอนนี้ครับเขายังไม่ได้ปิดกั้นคุณอย่างสิ้นเชิง แต่เหมือนเขากำลังอยู่ในช่วงพักยกทางอารมณ์หรือการตัดสินใจบางอย่างที่เกี่ยวกับคุณครับเปรียบเทียบสิ่งต่างๆเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เปรียบเหมือนคนที่ยืนอยู่หน้าทางแยกเขารู้ว่ามีสองทางให้เลือกแต่ยังไม่แน่ใจว่าทางไหนคือทางที่ถูกต้องและดีที่สุดสำหรับเขาเขาจึงยังยืนนิ่งๆและพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนที่จะก้าวเดินไป ลองนึกถึงคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อของสำคัญชิ้นหนึ่งที่มีราคาสูงเขาอาจจะอยากได้มากๆแต่ก็ยังลังเลและคิดแล้วคิดอีกถึงความคุ้มค่าความจำเป็นหรือผลกระทบต่อการเงินนั่นคือความยับยั้งชั่งใจที่มาจากเหตุผลและการพิจารณา คล้ายกับรถยนต์ที่จอดติดไฟแดงรถต้องการที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแต่สัญญาณไฟยังไม่อนุญาตให้ไปต้องหยุดรอจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมนั่นคือสถานการณ์ที่ยังไม่เอื้ออำนวยหรือยังไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องในการก้าวไปข้างหน้า ดังนั้นสิ่งที่ใจเขาอยากบอกคุณในตอนนี้คือเขายังมีความไม่แน่ใจลังเลหรือยังไม่สามารถที่จะแสดงออกหรือตัดสินใจได้อย่างเต็มที่เกี่ยวกับคุณหรือสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องครับอาจต้องให้เวลาหรือสังเกตการไปสักพักครับ คำทำนายของไพ่กองที่3อีความหมายมีดังนี้ไพ่บ่งชี้ว่าสิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้คือความรู้สึกดีๆความอบอุ่นความผูกพันหรือความรักที่เขามีต่อคุณครับคำอธิบายแบบละเอียด ในตอนนี้เขาคนที่คุณนึกถึงกำลังเต็มไปด้วยความรู้สึกเชิงบวกต่อคุณอย่างชัดเจนครับความรู้สึกนี้อาจอยู่ในรูปแบบของความรักความผูกพันความห่วงใยเอื้ออาทรความรู้สึกคิดถึงหรือความรู้สึกสบายใจและมีความสุขเมื่อได้อยู่ใกล้ๆคุณหรือนึกถึงคุณครับเป็นความรู้สึกที่มาจากหัวใจและแสดงถึงความปรารถนาดีที่มีต่อคุณครับ สิ่งที่ใจเขาอยากบอกคุณจริงๆในตอนนี้คือฉันรู้สึกดีรักผูกพันกับคุณมากๆนะหรือฉันคิดถึงคุณและอยากอยู่ใกล้ๆคุณหรือฉันแคร์คุณและอยากดูแลความรู้สึกของคุณครับเขากำลังมีความรู้สึกที่อบอุ่นต่อคุณอยู่ภายในใจและอาจกำลังมองหาวิธีที่จะสื่อสารหรือแสดงความรู้สึกดีๆเหล่านี้ให้คุณได้รับรู้ครับอาจจะเป็นการแสดงออกผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆคำพูดหวานๆการใส่ใจดูแลหรือการใช้เวลาด้วยกันให้มากขึ้นครับเปรียบเทียบสิ่งต่างๆเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ในยามเช้าที่ส่องแสงอบอุ่นไม่ได้ร้อนแรงจนทำให้รู้สึกไม่สบายตัวแต่ให้ความรู้สึกสบายกายสบายใจและเติมพลังให้กับชีวิตความรู้สึกดีๆที่เขาให้คุณก็เป็นเช่นนั้นคือความอบอุ่นที่ทำให้คุณรู้สึกดีและมีพลัง ลองนึกถึงการได้กลับไปบ้านเกิดที่คุณผูกพันมากๆทันทีที่ก้าวเข้าไปในบ้านคุณจะรู้สึกถึงความอบอุ่นความรักและความปลอดภัยที่รายล้อมอยู่เสมอนั่นคือความรู้สึกผูกพันและสบายใจที่เขามีต่อคุณ คล้ายกับการได้ทานอาหารที่ทำจากใจรสชาติอาจจะไม่ได้เลิศหรูแต่คุณสัมผัสได้ถึงความใส่ใจและความรักที่ผู้ทำใส่ลงไปนั่นคือความรู้สึกห่วงใยและปรารถนาดีที่เขาอยากมอบให้คุณ ดังนั้นสิ่งที่ใจเขาอยากบอกคุณในตอนนี้คือความรู้สึกดีๆที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นความรักความผูกพันและความห่วงใยที่เขามีต่อคุณครับเป็นข้อความที่ยืนยันว่าคุณมีความสำคัญและเป็นที่รักในใจของเขาครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร